สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นเรื่องการพัฒนาตัวเอง จิตวิทยา แต่ผ่านมุมมองของศิลปะญี่ปุ่นโบราณที่เรียกว่าคินสึงิค่ะ อ้างอิงจากหนังสือคินสึงิ ศิลปะแห่งการซ่อมแซมใจของคุณโทมัส นาวาโร
ครับผม คินสึงิเอ่อมันคือศิลปะการซ่อมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกนะครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ เขาไม่ได้พยายามซ่อนรอยแตกนะ กลับกันเลย คือเขาใช้ยางรักผสมกับผงทองคำหรือเงิน หรือแพลตินัมเชื่อมส่วนที่แตกเข้าด้วยกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับทำให้รอยแตกกลายเป็นเหมือนเส้นสีทองสวยๆเด่นขึ้นมาเลย เป็นการให้เกียรติประวัติศาสตร์ของชิ้นนั้น แล้วก็เอ่อความไม่สมบูรณ์แบบของมันด้วย
โห ปกติเราอยากจะซ่อนแผลกันนะคะ แต่นี่คือให้เด่นขึ้นมาด้วยทองเลย แล้วคุณนาวาโรซึ่งเป็นนักจิตวิทยา เขาเอาปรัชญาเนี้ยมาโยงกับการเยียวยาแผลใจเราได้ยังไงคะ ฟังดูเอ่อสวยงามนะ แต่พอเป็นแผลใจจริง ๆ มันจะซ่อมง่ายเหมือนถ้วยชามเหรอคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คุณนาวาโรเขาชี้ว่า ถึงแม้มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ แต่หลักการมันใช้ได้ คือเขาชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมมอง มองความเจ็บปวด ความผิดพลาด ความสูญเสียพวกนี้ไม่ใช่ในฐานะตำหนิที่ต้องปิดบังเอาไว้
ค่ะ
แต่ให้มองเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตเราที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ เหมือนเป็นรอยทองที่แสดงว่าเราแข็งแกร่งนะ เราผ่านมันมาได้
อ๋อ คือการเปลี่ยนมุมมองนี้เองที่เป็นหัวใจสำคัญ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็มีรากฐานมาจากปรัชญาญี่ปุ่นอื่น ๆ ด้วย อย่างวาบิซาบิ ที่มองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์ ความไม่จีรังยั่งยืน
วาบิซาบิ
ครับ คือการเห็นว่าร่องรอยประสบการณ์เนี่ย มันก็เป็นความงามแบบหนึ่ง แล้วก็มีแนวคิดมูชินด้วย คือการมีจิตใจที่ไม่ยึดติด ปล่อยวาง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อืม ซึ่งสำคัญมากในการเยียวยาค่ะ คือไม่ไปยึดติดกับภาพว่าเราต้องสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมก่อนแตกหัก เข้าใจแล้วค่ะ คือยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น แล้วคุณนาวาโรมีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่า เราจะเริ่มโอบกอดบาดแผลหรือซ่อมแซมด้วยทองอย่างที่ว่านี่ยังไงดี
มีครับ มีหลักคิดที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลย ข้อแรกก็คือ ต้องยอมรับและเผชิญหน้ากับบาดแผล ความทุกข์นั้นๆ แบบตรงไปตรงมา ไม่ใช่หนีหรือพยายามกดมันไว้นะครับ การยอมรับนี่ไม่ใช่ยอมแพ้นะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นเลยของการเยียวยา
ค่ะ แล้วพอยอมรับแผลได้แล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรคะ นั่งเฉยๆ ให้เวลาช่วยหรือว่าต้องทำอะไรต่อ
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลย คุณนวโรคเขาเน้นการเผชิญหน้าอย่างกระตือรือร้นครับ ไม่ใช่รอเฉยๆ เพราะการรอเฉยๆ บางทีมันก็ทำให้เราจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ หรือสงสารตัวเอง ไปเรื่อยๆ ต้องลงมือซ่อมแซม
ลงมือซ่อมแซม
ครับ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการไปขอความช่วยเหลือ หรือเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น หรือลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
อย่างการเขียนการทำงานฝีมือ มันช่วยได้จริงๆหรอคะ หรือแค่ทำให้เราลืมๆไปชั่วคราว
อ๋อ มันเป็นมากกว่าแค่การเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ คุณนวารมมองว่ากิจกรรมพวกนี้เป็นเหมือนเครื่องมือประมวลผลอารมณ์ที่ดีเลย มันช่วยให้เราได้ระบายออกมา จัดการความคิดความรู้สึก แล้วก็เปลี่ยนตัวเองจากคนที่รู้สึกแย่ ถูกความเจ็บปวดครอบงำ มาเป็นคนสร้างความหมาย หรือสร้างสิ่งใหม่ๆ จากประสบการณ์นั้นได้
อืม
เหมือนศิลปินคินสึงิเลยครับ ที่สร้างงานศิลปะจากรอยแตกนั่นแหละ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่การทน แต่คือการสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาจากรอยร้าวเดิม
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกข้อที่เขาเน้น คือการแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือยอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ แล้วก็เอาพลังงานของเราไปโฟกัสกับการลงมือทำในส่วนที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
เหมือนช่างคินสึงิที่ทำงานกับรอยแตกที่มีอยู่ ไม่ได้พยายามลบมันทิ้ง แต่เลือกที่จะทำให้มันสวยขึ้นมาแทน
แสดงว่าหัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นหลังผ่านเรื่องร้ายๆเท่านั้น แต่คือกระบวนการที่เราลงมือซ่อมแซมตัวเองอย่างใส่ใจใช่ไหมคะ ซึ่งกระบวนการนี้เองที่มันเปลี่ยนเราเพิ่มคุณค่าให้เรา เหมือนทองที่เติมลงไปในรอยแตกนั่นเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากมองว่ามันคือข้อบกพร่อง ให้กลายเป็นคุณลักษณะที่บอกเล่าเรื่องราวของเรา บอกเล่าความเข้มแข็งของเรา มันก็ท้าทายค่านิยมสังคมเหมือนกันนะครับ ที่มักจะกดดันให้เราต้องดูสมบูรณ์แบบตลอดเวลา
จริงค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือการสูญเสีย พอเราผ่านมันมาได้ด้วยการเยียวยาอย่างตั้งใจ ประสบการณ์พวกนั้นมันจะกลายเป็นแหล่งพลัง เป็นบทเรียนให้เรา ไม่ใช่สิ่งที่น่าอายอีกต่อไป
เหมือนเป็นการยืนยันว่าความเปราะบางหรือความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะคะ แต่เป็นโอกาสให้เราสร้างความงามในรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้
สรุปได้ดีมากครับ ปรัชญาคินสึงิสอนให้เราเห็นคุณค่า ความงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต บาดแผลไม่ได้ทำให้เราด้อยค่านะครับ แต่การที่เราเลือกจะเผชิญหน้า เลือกที่จะเยียวยามันต่างหากที่จะเพิ่มความหมาย เรื่องราว และก็ความเปล่งประกายให้ชีวิตเรา
อืม
ความสามารถในการฟื้นคืน การเติบโตจากความยากลำบากนี่แหละครับ คือทองคำที่แท้จริงที่ประดับชีวิตเรา
เป็นแนวคิดที่ให้กำลังใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ชวนให้เรามองตัวเอง มองคนอื่นด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้นจริง ๆ นะคะ เอ่อข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้อาจจะเป็นคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดู น่าคิดนะคะว่าถ้าเราทุกคนในสังคม กล้าที่จะโชว์รอยทองของตัวเองมากขึ้น หรือยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและคนอื่นมากขึ้น สังคมเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนได้บ้าง
ครับผมก็น่าคิดนะครับ
หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ